เอาละสวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็ในคลิปนี้ผมจะทดลองเอารถไถนะผมเกตแผ่นไอ้นี้ดูนะผมนะ <laughs> ว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่านะผมเคยทำแล้วครั้งหนึ่งนะอันนี้สองแผ่นนี่ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยครับผมนะมันเข้าไปให้แล้วนะผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมนี่ไอ้สองแผ่นนี้ยังไม่ทันทำอะไรเลยผมภารกิจ reset ปุ๊บเข้าเลยเอานี่อันนี้เข้าไปอีกแล้วนะ เห็นไหมอ๋ออันนี้ผีเข้าผมนะอันนี้ผีเข้านะ แม่โอเคผมจะไถไปให้ดูนะผมจะไถไปให้ดู ไถแบบไถพร้อมดินเลยอะไถพร้อมดินเลยครับอู้ไถไปเลย ไถพร้อมดินเลยให้มันกระเด้งเข้าไปเลยเอ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ยหนอ อันนี้เอามันครับผมนะอันนี้เอามันนะไม่ใช่อะไรนะเอามันเฉยๆนะ เอามันนี่ไม่ใช่เอาน้ำมันหมูนะมันน้ำมันพืชนะเอามันก็คือเอาสะใจ เอาสนุกเฉยๆนะผมนะ ไปครับ บูนดันไปไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู โอ้โห ทำไมไม่ไปแล้ว อะไรของพี่แกเนี่ยทำไมไม่ไปมันมัวแต่มันกระเด้งกระเด้าอยู่เนี่ย เข้าปุ๊บเรียบร้อยผมนะอีกหนึ่งแผ่นครับมานี่ บูน นี่ผมนะ <laughs> สบายสบายชิวๆผมนะ เอามันนะผมนะเอามันแวบโอเค ถ้าใช้ไมโครมันใช้ไม่ได้ผมนะใช้ไมโครใช้ไม่ได้ครับมัน มันไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาทำไมไม่ดันมาแล้วลูกพี่โอ้โหอะไรของพี่แกเนี่ยปึ๊บอันนี้เข้าไปโอเค อันนี้ไปนู่นอันนี้ไปนู่น บู บู ไปนู่นไปนู่นไปนู่นโอเค โอเคเข้าไปเข้าไป <laughs> ยังแจ่มอ่ะยังปั่นอ่ะยังปั่นอ่ะเข้าไปโอเคเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งข้างครับผมนะ ฝั่งนี้เรียบร้อยไปแล้วครับผมฝั่งนี้เรียบร้อยไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันเลยครับไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะ ไป บูนบูนมาได้หรือเปล่าวะ น่าจะได้ผมน่าจะได้นะ วางลงไป ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวใช้รถไถใช้เคนครับผมนะไม่มีปัญหาผมถ้าไม่ได้นะใช้เคนครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะผมนะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยสักนิดครับ โอ้โห ดูลอยแล้วผมนะลอยเลย ลอยแล้วเอามันเข้าทำไมไม่เข้าแล้วอ๋อแล้วไอ้ฝั่งนี้มาเข้าเฉย ถอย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 ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง โอ้โหชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ยโอ้โห โอเคครับปึ๊บโอเค อ้าว ไม่เข้าสักทีอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอเคผมนะ โอเคครับทำไงดีนะผมนะ โอเค ผมคิดว่าต้องใช้เคนนะผมนะเพราะว่าฝั่งนี้มันหมดแล้วผมนะ โอเคครับ โอเค อ๋อก็คือ เราต้องใช้เคนนะผมจะใช้เคนนะใช้เคนถามว่ามันไวไหมมันก็ไวนะผมนะ ไวระดับหนึ่งครับผมนะไวระดับหนึ่งนะครับปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราจะจบภายในคลิปนี้เลยแล้วกันนะผมโกดังตัวนี้นะผมนะ จบภายในคลิปนี้เลยนะปึ๊บโอเควางลงครับผมนะ โอเคปึ้ง ปึ๊บ โอเคปึ้งเอ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรของพี่แกเนี่ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น โอ้โหกระเด็นกระดอน กระดอนกระเด็นเข้าไป อย่างนั้นแหละโอ้โหกระเด็นแบบกระเด้งเข้าแบบ รู้จักความเขาเรียกว่ารู้จักความอ่ะนะผมนะ นะปึ๊บโอเคแวบนะผมนะ ปึ๊บโอเคแวบยืดออกไปผมนะครับยืดออกไปครับปึ๊บปึ้งโอเค แวบยกขึ้นมาผมยกขึ้นมาปึ๊บแวบนะหมุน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 นะครับผมหมุน ปึ๊บโอเคผมโอเคนะผมโอเคนะปึ๊บวางลงไปครับผมวางลงไปครับนี่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอเคอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละที่สังคมต้องการอ่ะอย่างนั้นแหละฮ่าฮ่าฮ่าปึ๊บบึ๊บเอา อะไรของพี่แกเนี่ย โอ้ยเนาะ บึ๊บบับโอเค ยืดออกไปครับยืดออกไปครับปึ๊บวางลงครับผมวางลงครับปึ๊บโอเคอย่างนั้นแหละ ครับผมชิวๆสบายๆครับนะชิวๆสบายๆครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรมากมายนะผมนะ โอเคครับยกขึ้นมาอ้าววาง <laughs> มองน่าเกลียดมากอย่าหลุดอย่าหลุดโอเค นะปึ๊บโอเคปึ๊บปึ้งเรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่า ยืดออกไปผมยืดออกไปครับปึ๊บโอเค วางลงครับผมปึ๊บโอเคอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอเค ชิวๆสบายๆครับเรียบร้อยครับผมนะผม รอได้กี่นาทีแล้วเนี่ย5 นาทีโอเคผมเดี๋ยววางหลังคาตัวนี้ครับผมนะ เอ้ยเดี๋ยววางกำแพงตรงนี้แล้วก็วางหลังคาแล้วก็ ถึง10 นาทีก็จบเลยนะผมนะจบเลยนะ ปึ๊บแฟวโอเคผมนะเราจะวางหลังคานะผมเราจะวางหลังคาด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคยืดออกไปแวบโอเคได้ยังได้ยังสีเขียว สีเขียวยังสีเขียวยังสีเขียวกดปึ้งเรียบร้อยนะครับผม อ่าฮ่าโอเคโอ้โหเทปูนเรียบร้อยครับนี่ก็คือข้อดีของเราไม่ได้เทปูนเองนะผมนะ ผมเราไม่ได้เทปูนเองนะครับแม่สุดยอดเลยมาเดี๋ยวเราจะพามาโยนหลังคากันนะผมนะ โยนหลังคากัน ปีโอเคนะผมปึ๊บ นะปึ๊บแฟโอเค โอเคอย่างนั้นแหละโอเค โยนไปผมนะครับโยนไปปึ๊บยกขึ้นมาผม แฟวนะปื้อโอเคเราจะโยนเลยครับผมนะโยนปั้งอะไรแมวบุ๊บโอ้โห เอาฝั่งนี้ไม่มีเหรอฝั่งนี้ไม่มีหลังคาเหรอ อ๋อมีแผ่นหนึ่ง <laughs> มองไม่เห็นมองไม่เห็นโทษที นะปื้อโอเคคือรถมันสวิงไวอยู่แล้วผมนะเคนมันสวิงไวอยู่แล้วนะ ผมว่าเคนตัวนี้มันน่าจะใช้ระบบไฟฟ้านะทุกคนนะ แม่โอเค อ๋ออยู่ฝั่งนู้นก็มีครับผมนะอู้ฝั่งนู้นเต็มเลยครับ ยืดออกไปผมยืดออกไปยืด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 ออกมายืดออกมาโอเค โอเคผม เราจะวางให้ถึง10 นาทีแล้วก็พอเลยครับผมนะพอเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ถนนหมู่บ้านเหมือนเดิมแล้วนะครับทุกคนครับ ฝั่งนี้ก็ทำโกดังนะผมปึ๊บแมวบุ๊บเอา โอ้โหอะไรของพี่แกบเนี่ย โอ้โห พลาดเลยครับผมนะ อะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย พลาดเลยผมนี่พลาดเลยครับผมนะโอ้โห อะไรของพี่แกบเนี่ยโอ้โห ปึ๊บยกขึ้นมาผมปึ๊บโอเคนะผมปึ๊บนี่ครับนี่ครับเนอะอย่างนั้นแหละอ๋อ ปล่อยลงไปเอ้าทำไมปล่อยไม่ได้ไอ้บ้านี้เอ้า แม่งกวนตีนเราชิบหายเลยว่ะทุกคน เอ้า โอ้โหกูกดข้าม โอ้กวนตีนเราชิบหายเลยทุกคนอะไรวะเนี่ยเอาไป กวนตีนนักใช่ไหม กวนตีนนักใช่ไหมฮะ กวนตีนนักใช่ไหมมัน95,000ครับผมนะ95,000นะครับ ราคานะทุกคนนะราคา95,000นะครับ โอเคผมยกขึ้นครับปึ๊บโอเค ปึ๊บแฟวปึ๊บโอเคนะครับผม โอเคครับยาวไปครับนะครับยาวไปครับปึ๊บโอเคยกขึ้นมาปึ๊บเอาอะไรวะเนี่ยปึ๊บ โอเค จึง ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นปึ๊บแฟวโอเค เหลือ3แผ่นเลยนะทุกคนนะ เหลือทั้งหมด3แผ่นนะไอ้มุมมองภายในมันมองไม่เห็นจริงๆนะโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคยกขึ้นมายกขึ้นมา โอเคนะผมกดปั้งไปเลย จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วสำหรับการวางหลังคานะผมสำหรับการวางหลังคาในครั้งนี้นะครับผม โกดังเราก็จะเสร็จแล้วผมนะ แม่สุดยอดกันเลยทีเดียวนะเอ้ยจะกระชากทำไมเนี่ย โอเค ยาวไปครับผมนะครับยาวไปครับปึ๊บยาวไปครับปึ๊บยาวไปชิวๆสบายๆครับผมนะ ชิวๆสบายๆนะครับชิวๆสบายๆครับปึ๊บแฟ โอเควางปึ้งลงไปโอ้โหทำไมไม่วางหรอลูกพี่ อะไรของพี่แกเนี่ย ปื้อโอเคนะผมนะ สีเขียวเถอะ โอ้โห มึงแค่กูหมุนจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเอาต้องหมุนครับต้องหมุนนะเอาแล้วหมุนก็ไม่ได้อีกโอ้โหติด โอเคโอเคงั้นก็กดข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ โอเค เอา ทีนี้ได้นะครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับผมนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะเป็นโกดังนะครับในโรงที่1นะครับผมนะ ตรงนี้จะเป็นโกดังทั้งหมดเลยนะครับนี่ โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะผมสวัสดีครับ